อ่าชักยอดชักยอดไว้อย่างเงี้ยเพื่อเอาหน่อก็คือขึ้นแล้วก็ เอาเคียวชักยอดใหญ่ให้สูงเพื่อเพื่อแสงอะไรมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีปลูกในสวนยางต้องมีการบริหารจัดการที่ดีไม่ปลูกปลูกทิ้งไว้ไม่ได้พี่
อืมพันธุ์
ปลูกทิ้งไว้เป็นปัญหา
พันธุ์ที่เหมาะสมตอนนี้เราไปเรียนรู้จากหลายที่เขาใช้กาบแดงแต่ว่าในไอเดียของคุณนี่
อ๋ออ่ามันเล็กไผ่ไผ่เล็ก
อ่าไผ่เล็ก
อันนี้ผมปลูกเล่นๆทดลอง
อ๋อ ถ้าปลูกจริงจังนี่ไม่รู้ว่าไอเดียคุณนี่คุณปลูกไผ่มานานนี่เป็นแนะนำพันธุ์ไหน ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาชมการปลูกไผ่ในสวนยางครับ
ทิ้งไว้สิ
นะซึ่งการปลูกไผ่ในสวนยางนี่นะลุงอยากเรียนรู้มากแล้วก็หลายท่านก็อยากเรียนรู้เพราะว่าอ่านี่แหละคือปัญหาของยางก็คือว่าปัจจุบันหลายคนเนี่ยอยากมีอะไรเสริมนะทีนี้จะเอาอะไรมาแทรกได้หลายคนก็บอกว่าไผ่ได้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนี่อยากเห็นนะว่าตัวอย่างแล้วเป็นยังไงอ่ะอันนี้อ่ะมาเจอกับคนปลูกหน่อยอ่ะ Mr.k แนะนำหน่อยแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
เอ่อตัวนี้เป็นไผ่ซางมนครับผมก็ ตอนนั้นมันกระแสปลูกในสวนยางมันดังๆอ่ะแล้วผมก็ตอนที่ผมปลูกนู่นแหละก็จะมีเก้าดาวมียักษ์น่านมีอะไรด้วยแต่อ่าตัวนี้มีซางมนไว้โชว์หนึ่งหนึ่งกอ
อ่า เหรอ อ่าหนึ่งกอแล้วตอนนี้อายุโดยประมาณอายุ
เอ่ออายุก็
เจ็ดปีแปดปีได้ไหม
แปดเก้าปีแล้วครับแปด
อ๋อแปดเก้าปีแล้วเหมือนกันนะ
แปดเก้าปีแล้ว
โอ้แปดเก้าปีแล้วแล้วนี่ดูร่องรอยการตัดไปใช้ด้วยนี่
ผมตัดลำไปใช้ ใช่ใช่ผมตัดไปใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ครับพี่
โอ้นี่หนึ่งอย่างนะที่เห็นก่อนนะ ปีนี้ลำนวลนวลขาวๆนี่นี่มันยังจะออกหน่ออีกเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะไม่ออกแล้วล่ะพี่ออกก็ไม่ได้คุณภาพแล้วเมื่อกี้ผมนับอยู่ก็เกินสิบครับพี่แต่เราตีว่าสิบอะ
เหรอ อ่า
ผม
สิบหน่อโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่สิบสิบลำอะสิบลำลำประมาณนี้เพราะมันมีคนมาถามผมว่าของเขาปลูกแล้วออก
สวย อ่า
ออกสี่ห้าหน่อผมว่าเออขนาดปลูกทิ้งทิ้งไว้ก็ก็สิบอะแต่แต่ว่าตรงนี้คือเราไม่ปลูกแบบ
เออ
เชิงพาณิชย์จริงๆอะพี่คือมันมีอยู่กอเดียวอะถ้าถึงถึงจริงๆน่าจะน้อยกว่านี้
เออ คือถ้าเกิดเราเอาอัดอัดเข้าไปเยอะๆมันก็อาจจะแย่งกันมั้งนะ
ใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้รากมันหากินไกลอ่ะไผ่
เออเออเออ ทีนี้จะเป็นปัญหากับ พืชประธานหรือพืชหลักไหม
ก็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 ถ้าไม่ตัดลำไปใช้หรือว่าไม่คุ้มอ่ะน่าน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะ
แต่เราก็
ตัวนี้ปัญหา
อ่า
ก็คือหนึ่งถ้าคุณปลูกเนี่ย
อ่า
ตอนที่ผมตัดไปใช้เนี่ยถ้ามันล้มมา ทับกิ่งยางดึงไม่ลงนะไอ้กิ่งเนี่ยมันไปไปทับกับ
อ่า
ไอ้ง่ามของ
ยางพารา
อ่าใช่
อ๋อธรรมดามันมีง่าม
<laughs> ใช่
อ๋อก็มีปัญหาคือดึงยาก
ใช่เพราะมันสิบกว่าเมตรอ่ะพี่พอพอสิบกว่าเมตรไอ้นี่มันเป็นไปไม่ได้ที่ล้มแล้วไม่ไม่ไม่โดนอ่ะพี่
อ๋
อืม
อันนี้คือปกติร่องยางนี่เขาห่างเจ็ดเมตรแปดเมตรใช่ไหม
เจ็ดเมตรนะส่วนใหญ่ก็เจ็ดเมตรสามเมตรครึ่งคูณคูณเจ็ด
อ๋อสามเมตรครึ่งคูณเจ็ด
ระหว่างต้นก็สามเมตรครึ่ง
แสดงว่าตรงนี้ก็คือสามเมตรครึ่งเลย
สาม ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราปลูกหนึ่งกึ่งกลางเนี่ยนะสามเมตรครึ่ง
คือแนะนำให้ปลูกระยะห่างๆไปเลยก็คือปลูกแซมได้หนึ่งสักสิบต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราปลูกไม่เชิงพาณิชย์อยู่แล้วไอ้ปลูกแบบเสริมอยู่แล้วก็แนะนำว่า
อ่า
อ่าต้นหนึ่งแล้วห่างสักสิบเมตรหนึ่งถึงจะถึงอีกกอหนึ่งน่าจะ work กว่ามันการล้มการใดไม่นั้นมันติดกันน่าจะเอาลำมาใช้ไม่ได้ใช่ใช่
อ๋อ เอายาก อ่าแต่ดูแล้วสวย
ปลายมันอ่ะพอล้มเนี่ยพี่ล้มแล้วจะดึงไม่ลงอะ
นี่ถ้าสวยนะผมมองว่ากอนี้นะ
สวยสวย
ทำไมกอนี้ทำไมโตดีวิเคราะห์หน่อยสิหนึ่งมันไม่มันได้แสงมั้งเนี่ย
มัน มันโดดอยู่อยู่อยู่กอเดียวด้วยครับพี่
ฮะ อ๋อมันโดดมันได้แสงแล้วก็ผมว่านี่มันหัวมุมนี่นะมันยังพอได้แสงนะ
ครับ
มีบีพันธุ์อื่นนะอันนี้สวยมาก
มีครับมีมี มีมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไผ่ยักษ์ฮะ
อ่ะไปดูต่อครับไปดูว่ามีไอ้ที่แทรกสวนยางมีอะไรกันบ้าง อ่ะอันนี้อ่าสังหมุนหนึ่งกออันนี้ พยัก
ยักษ์ยักษ์
ใหญ่ยักษ์นะมีหลายกอนะนี่ โอ้
ยักษ์หลาย เมื่อก่อนยักษ์กับกิมซุงคือเมื่อก่อนปลูกแบบ แบบตามระยะที่ที่ที่เขาปลูกไผ่กันเลยอ่ะปลูก
อ่ะ
ถี่มาก
โอ้นี่ก็ใหญ่นะ ผมว่าใหญ่นะนี่แต่ว่าก็ยังไม่ใหญ่ที่สุดอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกอนี้ใหญ่
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ถ้ามองอย่างนี้ใหญ่นะนี่
นี่กอนี้ใหญ่
นี่
ใหญ่ใหญ่แต่ว่าเนี่ยยางยางมันจะ เล็กๆหน่อย
มันจะแกรนอีกสักหน่อยนะมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ความชื้นชื้นชื้นจะ จะจะจะเยอะ
โอ้ แต่ว่าอันนี้ผมมองแล้วไม่รู้มันเป็นสาเหตุอะไรป่ะ
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันระยะเนี่ยที่ที่ผมแนะนำก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบสิบเมตรได้สิบกว่าเมตรได้อะต่อกอเนี่ยพี่เห็นไหมมันมันจะจะแสงอะไรยังยังเข้ามาได้
อ่า อ๋อโห
คือถ้าซางหมุนมันก็เล็ก
นี่แหละที่
ถ้าสวนยางต้องจัดการดีจริงๆครับ
เล็ก ถึงจะได้นะถ้ามาปลูกแทรกๆไปที่ผมกังวลแทนแทนคนเจ้าของก็คือว่า
คือ
ผลผลิตน้ำยางจะลดไหมนี่คือคำที่แต่หลายท่านที่เป็นปรมาจารย์เป็นกูรูเรื่องการปลูกแทรกสวนยางเขาบอกว่าไม่ลดเขาก็กรีดแต่สำคัญน้ำยางนะที่เราอยากรู้
คือคือเนี่ยแหละเรื่องความชื้นแหละพี่
อ่านี่นี่เขายังกรีดยางอยู่
ก็ก็คือเรื่องความชื้นไงพี่แสงมันไม่เข้าแล้วมันจะ
อ่าอ่า
ถ้าหน้าฝนอ่ะมันจะกรีดยางอะไรไม่ค่อยได้แต่รายได้จากตรงเนี้ย
อ่า
น้องผมเคยเอาไปขายน่าจะ กอหนึ่ง ตรง ไอ้ตรงเนี้ยครับผม ปีนั้นอ่ะน่าจะได้ประมาณสามพันบาทอ่ะครับผมสามกอนะเอาเอาไปขายส่งแม่ค้าด้วย
โอ้
หน่อออกเยอะ
ดีครับ
หน่อแทงคือเขาไม่ต้องการให้ลำใหญ่แล้วอะครับผมก็ ก็เอาไปขาย ถ้าจะจัดการดีจริงก็เป็นสายหน่อแทงหน่อแทงหน่อแล้วก็อย่าไว้ลำแน่น
นี่มัน ใหญ่
อย่าไว้ลำใหญ่อะเพราะมัน มันจะล้มเข้าหากันแล้วมันจะดึงไม่ได้อย่างที่ผมแนะนำว่าให้ปลูกสิบเมตรอ่ะคือคุณจะล้มมาด้านนี้มันก็ติดสวนยางไงคือมันต้องล้มไประหว่าง อกยางร่องยางอยู่แล้วทีเนี้ยถ้าเกินไม่ถึงสิบเมตรอ่ะมันจะไปทับนู่นแล้วก็ดึงไม่ลงไง ใช่ไหมอ่ะพี่ อ่าผมผมมองคือถ้าจะใช้ลำอ่ะเราต้องมองทิศทางที่ว่าจะเอาลำลงมาด้วย หรือปลูกกับปลูกได้แต่ว่าเออเออนั่นแหละเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ต้องแบบ อ่าชักยอดชักยอดไว้อย่างเงี้ยเพื่อเอาหน่อก็คือขึ้นแล้วก็ เอาเคียวชักยอดใหญ่ให้สูงเพื่อเพื่อแสงอะไรมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีปลูกในสวนยางต้องมีการบริหารจัดการที่ดีไม่ปลูกปลูกทิ้งไว้ไม่ได้พี่
อืมพันธุ์
ปลูกทิ้งไว้เป็นปัญหา
พันธุ์ที่เหมาะสมตอนนี้เราไปเรียนรู้จากหลายที่เขาใช้กาบแดงแต่ว่าในไอเดียของคุณนี่
อ๋ออ่ามันเล็กไผ่ไผ่เล็ก
อ่าไผ่เล็ก
อันนี้ผมปลูกเล่นๆทดลอง
อ๋อ ถ้าปลูกจริงจังนี่ไม่รู้ว่าไอเดียคุณนี่คุณปลูกไผ่มานานนี่เป็นแนะนำพันธุ์ไหน
ในสวนยางผมว่าก็มองไปที่ข้าวหลามกาบแดงเหมือนกันนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไผ่ข้าวหลาม
น่าจะดีกว่านะ
ใช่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 
มันใหญ่นี่มันจัดการยากเนาะ
ตัว ตัวตัวอื่นมันมันยากอะครับผมมันถ้าใช้ลำเนี่ยยิ่งแสงน้อยลำบางลำไม่เหมาะไปอีก
อ่า อ่านี่จะชักจะลากก็เดี๋ยวจะไปโดน
ก็คืออ่าอาจจะเป็นหน่อเป็นใดไป
อ่าอ่า
คือถ้าปลูกยักษ์น่านก็คุณหาวิธีการที่เอาหน่อได้อย่างนี้ไปอะครับผม
โอ้ อย่าอย่าปล่อยให้ใหญ่มาก
ใหญ่ลำมันล้มลงไม่ได้พี่ล้มฝั่งนี้ก็ไม่ได้ล้มฝั่งนู้นก็ไปเจออีกกอหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่ เห็นไหมนี่นี่นี่อ่าก็คือปัญหาเหมือนกันถ้าเราปล่อยนะถ้าเราไม่ได้จัดการ
เออมัน ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยพอตัดเสร็จนู่นอ่ะกิ่งอยู่ในนู่นดึงก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยดีไม่ดีมันเหมือนต้องเอาเครนมาเนี่ย
<laughs> อ้าวอันนี้ก็คือเป็นไอเดียอุปสรรคและปัญหาด้วยเราเล่าสู่กันฟังว่าการปลูกไผ่ในสวนยางอันนี้เป็นมุมที่อีกมุมหนึ่งซึ่งบางทีเราเหมือนคล้ายๆส่งเสริมนะแต่ว่าในมุมของการที่จะมีอุปสรรคปัญหาเราก็เรียนรู้ไปด้วยก็คือต้องทำได้แต่ว่าต้องจัดการพูดง่ายนะไอ้ปล่อยเลยนี่เห็นไหมยิ่งไผ่ใหญ่นี่นะอ่าไอ้ที่แต่ว่าถ้าไม่จัดการนี่นะ
ใช่ ต้องจัดการปลูกทิ้งไม่ได้
เออไม่จัดการ
นั่นแหะยางใกล้ๆก็ก็ไม่โตที่เห็นไหมต้นอื่นโตแต่พอตรงนี้ไม่โต
นั่นน่ะดิผมก็มองมองว่ามันไม่โตเท่าไหร่
มันไม่โตมันนิ่งอยู่ ก็มีหลายแปลงที่เอาออกอยู่นะ
เออ เออที่ประเภทแบบโอ้โหโลกสวยกันเยอะแยะไปหมดเลย
เอาออก ออก
แต่ว่าเวลาเอาเข้าจริงต้องคุยให้มัน
ออก
อ่าอันนี้คือนี่คือกิมซุ่งนะ กิมซุ่งนี่ก็
ครับ
อ่าปลูกรุ่นเดียวกันมั้ง
ก็รกอยู่ รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
โอ้นี่กำลังกำลังมองแล้วเราก็อ่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์กันตรงๆเลยว่าถ้าไม่จัดการดีๆดูเนี่ยนะ
ใช่
เห็นไหมนะโอ้โห
คือ คือตอนนั้นอะปลูกไว้แล้วคิดว่าพ่อแกจะแทงหน่อแทงไรขายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแกก็ค่อยแทงแล้วแกไม่ค่อยนั่นปล่อยไว้จน
อ่า
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อ่า คือถ้าจะทำเน้นเลยครับดีแต่ต้องจัดการดีมากเลยเป็นรายได้เสริมแต่ต้องจัดการนะ
ต้องดูแล
อ่าโอเคนะครับ
แต่ผมไม่แนะนำดีกว่า <laughs> ในสวนยาง
<laughs> อ่าเพื่อมีคอมเมนต์คุยกันแล้วกันอ่าโอเคนะครับอ่าขอบคุณครับไปเราเดินไปโน้นเลย
ได้ ได้
เดินเดินเดินคุณเดินฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ